ฝนตกหนัก เตรียมตัวรับมือ ค่ำนี้มาแล้ว อากาศหนาว สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาติดตามสภาพอากาศในวันนี้ และสภาพอากาศหนาวเย็นที่จะเกิดขึ้นกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สภาพอากาศหนาวเย็นที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ จะมีถึงวันไหน และจะมีอุณหภูมิเย็นได้มากน้อยเพียงใด และในวันนี้จะมีฝนตกในบริเวณใดบ้าง จะมีลมแรงเกิดขึ้นตามไปด้วย ซึ่งจะเป็นพื้นที่ใดติดตามรับฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สภาพอากาศในวันนี้ พื้นที่ของประเทศไทยยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นได้ โดยเมื่อดูโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จากยุโรป ผ่านแอป windy ดอท คอม จะเห็นได้ว่า ลมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมตะวันออก ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ รวมถึงอ่าวไทย จึงทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้านี้เริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือและภาคกลางที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี และจะมีฝนเล็กน้อย หรือลักษณะจะเป็นฝนปล่อยๆ ในบริเวณจังหวัดสุรินทร์ เพชรบุรี และชุมพร ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆ ยังคงไม่มีฝนค่ะ ซึ่งเมื่อเราสังเกตจะเห็นได้ว่าแถบเส้นไอโซบาร์ที่เรียงตัวกันในบริเวณประเทศเวียดนาม โดยมีเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบแปด ใกล้กับจังหวัดบึงกาฬมากที่สุด นั่นก็แสดงให้เห็นว่าในช่วงเช้านี้ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเริ่มได้รับอุณหภูมิที่หนาวเย็น ในบริเวณจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย นครพนม สกลนคร และอุดรธานี ส่วนในบริเวณภาคเหนือจะได้รับอากาศที่หนาวเย็นที่จังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน ซึ่งอาจจะมีอุณหภูมิต่ำที่สุดได้ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา จะเห็นได้ว่าเส้นไอโซบาร์ยังคงไม่ขยับเขยื้อนไปไหน ก็แสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิยังคงเย็นอยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนในบางพื้นที่ก็เริ่มมีฝนเกิดขึ้น ได้แก่ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และตาก ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจะมีฝนตกที่จังหวัดนครราชสีมาและบุรีรัมย์ ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนในบริเวณภาคกลางจะมีฝนตกที่จังหวัดราชบุรี รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุง ส่วนในบริเวณใกล้เคียงอาจจะมีฝนตกกระจายตัวเพียงเล็กน้อยได้ในบางพื้นที่นะคะ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา จะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้น และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนเพียงเล็กน้อย หรือเป็นเพียงกลุ่มเมฆครึ้มเท่านั้น ส่วนในบริเวณภาคกลางจะมีฝนตกได้ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนในบริเวณภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนในภาคใต้จะมีฝนตกหนักที่จังหวัดเพชรบุรี ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนตกเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ในบางพื้นที่ ส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนค่ะ เมื่อเราสังเกตที่แถบเส้นไอโซบาร์ จะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าว สภาพอากาศเริ่มมีความหนาวเย็น เนื่องจากเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบหก ได้เริ่มพาดผ่านบริเวณประเทศไทย ตั้งแต่ภาคเหนือถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนในภาคกลางก็จะเริ่มได้รับความหนาวเย็นกันบ้างแล้ว ในวันและเวลาดังกล่าว โดยเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าว มวลฝนได้เริ่มจางหายไปแล้ว ซึ่งมาดูโมเดลต่อไปเรื่อยๆ จะสังเกตเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นยังคงเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ส่วนในบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่อง จนถึงสิ้นสุดของโมเดล คือในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอแจ้งข่าวไปยังพ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้ ให้เฝ้าระวังฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายสภาพอากาศในช่วง เจ็ด วันข้างหน้าไว้ว่า ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้ในวันที่ แปด พฤศจิกายนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นหลังจากนั้นในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะเย็นลงกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยสภาพอากาศในภาคเหนือในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อุณหภูมิจะลดลง สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียส มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลาง ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่กับมีลมแรง ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรง โดยบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร โดยข้อควรระวังในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวจากตู้ออกมาใส่ได้เลยนะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้ ควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก และพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งเอาไว้ด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ กดไลค์ และกดแชร์ข่าวสาร และสาระดีๆ ให้กับพ่อแม่พี่น้องให้ได้รับรู้สถานการณ์สภาพอากาศพร้อมกัน ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ